สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับอายอีกแล้วนะคะ คลิปวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่อายอยากทำมากๆแล้วก็ตั้งใจที่จะทำมากๆเลย ก็คือเป็นคลิปรวบรวมไอเทมนะคะสำหรับคนที่ทำสีผมนั่นเองใครที่แบบเป็นคนทำสีผมแล้วรู้สึกว่าไม่อยากให้ผมเสียอยากดูแลผมให้แบบดูสุขภาพดีนะคะ เข้ามาดูคลิปนี้เลยมีประโยชน์มากๆเท้าความกันนิดนึงนะคะ ทุกคนก็คือย้อนกลับไปแบบประมาณช่วงที่อายอยู่มหาลัยนะคะ ทุกคนก็คืออายชอบทำสีผม ทั้งแบบสระที่ซื้อแบบเป็นโฟมมาสระเองนะคะแล้วก็ย้อมเองก็มีนะแล้วก็มีแบบไปกัดที่ร้านก็มีอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนั้นอะไม่เคยรู้เลยว่าเวลาที่เราทำสีผมอะเราต้องแบบดูแลรักษามันด้วยอะไรเงี้ยทุกคนไอก็ปล่อยไว้ปล่อยแบบยาวๆเลยอะทุกคนปรากฏว่าผมเสียหนักมากผมเสียแบบจากการกัดผมนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็แบบช็อตแบบเละเทะมากทุกคนแล้วไอก็แบบปฏิญาณกับตัวเองว่าเราจะไม่กลับไปทำสีผมอีกเพราะว่าเราเข้าใจว่าแบบการทำสีผมคือมันเลวร้ายมากแต่จริงๆแล้วคือผิดค่ะทุกคนคืออายอะต้องมาเรียนรู้จากการบำรุงผมนั่นเองนะคะอายก็มารู้ขึ้นตอนที่แบบอายโตขึ้นเนี่ยแหละทุกคนมาทำงานด้านนี้เนาะเรียนจบทำงานแล้วเนี่ยถึงมารู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วถ้าเราดูแลสุขภาพเส้นผมให้ดีบำรุงรักษามันอย่างเงี้ยมันก็จะยังแบบสุขภาพดีแล้วก็มาทำสีผมได้ตลอดเรื่อยๆเลยนั่นเองนะคะทุกคนดังนั้นวันนี้ไอก็จะรวบรวมไอเทมเกี่ยวกับคนที่แบบทำสีผมต่างๆว่าทำยังไงให้แบบสุขภาพผมเรายังดีอยู่นะคะแล้วก็ผมไม่เสียนั่นเองนี่ก็คือเป็นแบบสีผมอายปัจจุบันนะคะอันนี้ก็คืออายไปทำสีชมพูมามันก็จะมีความแบบเฟดแล้วแหละแต่ว่ามันก็ยังไม่เหลืองแบบเหลืองอ่อยอะทุกคนเพราะว่าอายยังใช้แบบเป็นแชมพูม่วงอยู่นะคะทุกคนมันก็เลยแบบประมาณนี้นะคะตอนนี้ก็คือโคนงอกออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือเส้นผมปัจจุบันนะคะจะเห็นได้เลยว่ามันไม่ได้แตกปลายเลยทุกคนแล้วมันก็ยังสุขภาพดีอยู่นะคะทุกคนนี่ คืออันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ไอประสบความสำเร็จในการดูแลเส้นผมเลยโอเคเรามาเริ่มเล่ากันเลยดีกว่ามาถึงตัวแรกนะคะทุกคนก็คือแชมพูนั่นเองนะคะแชมพูเนี่ยไอแนะนำว่าให้มีแชมพูสำหรับผมปกติแล้วก็แชมพูสำหรับคนที่ทำสีผมนั่นเองนะคะอันนี้คือจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะที่ไอแนะนำว่าให้มีแชมพูปกติกับแชมพูสำหรับทำสีผมเนี่ยเพราะว่าแชมพูปกติเนี่ยไอจะชอบเอามาผสมกับเจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะทุกคนเจ้านี้ นี่เลยตัวนี้นะคะเขาชื่อว่า Dot นั่นเองนะคะทุกคนเขาเป็นแบบแชมพูม่วงนะคะซึ่งตัวเนี้ยไอสั่งมาจาก Line Official ของเขาหรือเปล่าน่าจะใช่นะเดี๋ยวไอขึ้นช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้แล้วก็ราคาไว้ให้นะคะทุกคนไอจะบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยมันดีมากๆเลยแล้วก็ตัวเนื้อแชมพูเขาจะเป็นแชมพูสีม่วงที่เข้มข้นมากๆนะคะเวลาที่ไอใช้เนี่ยไอก็จะกดออกมาแบบ 1-2 ปั๊มแล้วไอก็จะกดแชมพูปกติที่ไม่ใช่แชมพูสำหรับทำสีผมนะทุกคนผสมกันนะคะมันก็จะมีความแบบม่วงเข้มข้นแล้วก็เอามาสระผมนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนการประหยัดด้วยนิดนึงเพราะว่าใช้เจ้าตัวนี้นิดเดียวแล้วก็ใช้เจ้าแชมพูปกตินะคะมันก็จะทำให้พวกแบบสีผมที่มันจะแบบมีเม็ดสีเหลืองอะทุกคนมันก็จะฆ่าพวกเม็ดสีเหลืองต่างๆแล้วก็รักษาผมสีของเราไว้ได้ดีมากๆเลยอย่างใครที่ทำแบบโทนเทาชมพูโทนอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยสีผมของเราก็จะไม่ค่อยเฟดทุกคนคือเฟดน้อย มากๆทุกคนไอแนะนำเลยว่าตัวเนี้ยดีมากๆเลยนะคะทุกคนส่วนแชมพูสำหรับทำสีผมที่ไอแนะนำให้มีเพราะว่ามันเป็นการแบบเหมือนบำรุงลึกไปถึงแบบว่าชั้นข้างในของผมเราอะค่ะทุกคนก็คือใช้ได้แต่ไอจะใช้นานๆครั้งเพราะไอรู้สึกว่าเวลาที่ไอใช้ แชมพูสำหรับแบบทำสีผมอะไอรู้สึกเองนะทุกคนไอรู้สึกว่าผมไอมันจะ fade เร็วกว่าปกติเว้ยคือไออะจะก็เลยจะมาเน้นแบบใช้แชมพูม่วงแทนนะคะทุกคนก็คือจะชอบใช้ประมาณนี้เลยแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นไอเทมหนึ่งที่ไอแนะนำว่าคนที่ทำสีผมคือต้องมีนะคะเป็นแชมพูม่วงยี่ห้อนี้คือดีมากๆแชมพูจบไปแล้วนะคะเราก็จะมากันที่ครีมนวดนั่นเองนะคะไอก็ใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคนตัวนี้คือ Loreal Ever Pure Purple Conditioner นั่นเองนะคะทุกคนก็คือมันเป็นแชมพูเอ้ยไม่ใช่มันเป็นครีมนวดที่มาในรูปแบบแบบสีม่วงอะทุกคนนี่ทุกคนจะเห็นไหมอะ เดี๋ยวให้ดูกันนะเนี่ยเห็นว่าเนื้อมันก็จะเป็นแบบสีม่วงๆแบบนี้นะคะทุกคนคือมันจะม่วงเลยแหละแล้วเวลาที่ใช้นะคะก็คือใช้หมักผมเนี่ยแหละค่ะใช้หลังที่อาจจะใช้จากแชมพูเนาะไออะก็จะชอบทิ้งไว้ประมาณสักแบบ 1-2 นาทีพอทุกคนไอก็จะหมักไว้ 1-2 นาที 1-2 นาทีก็คือนุ่มแล้วนะคือไอชอบมากตัวนี้นะคะเพราะว่าตัวนี้เขากลิ่นดี กลิ่นแบบหอมมากแล้วไออ่ะชอบแบบแชมพูของ L'Oreal แบบ พวกนี้อยู่แล้วอะทุกคนคือมันจะมีหลายรุ่นเนาะไอชอบของเขาเป็นหลักอยู่แล้วแล้วพอเขาทำตัวนี้ออกมาไอก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนที่ทำสีผมมากเพราะมันอะช่วยรักษาสีผมเราได้ดีมากเลยคือไอก็จะใช้คู่กับเจ้าตัวนี้แหละทุกคนคือใช้ตัวนี้เสร็จใช่ป่ะแล้วก็จะใช้ตัวนี้ต่อเลยนะคะแล้วก็หมักไว้แบบ 1-2 นาทีผมเราก็จะหอมแล้วก็นุ่มมากแล้วมันก็ราคาถูกด้วยไม่แพงรู้สึกว่าถ้าใครที่แบบไม่อยากไปซื้อเจ้าตัวเนี้ยก็สามารถไปซื้อแชมพูม่วงของเจ้า L'Oreal ก็ได้นะคะทุกคนแต่ว่าอายอะรู้สึกว่าอายชอบเจ้าตัวนี้มากกว่าเพราะว่าเม็ดสีต่างๆเขาชัดกว่าตัวเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อายแนะนำว่าทุกคนต้องมีมันดีมากแล้วก็เมื่อกี้เราแนะนำเรื่องแชมพูม่วงไปแล้วใช่ไหมคะอายก็จะมาแนะนำตัวที่ถูกกว่าเจ้าตัวเมื่อกี้นะคะก็คือตัวนี้เลยทุกคนตัวนี้คือ Lolane pixxel anti yellow Shampoo นั่นเองนะคะทุกคนก็คือเขาเป็นเหมือนแชมพูม่วงเหมือนกันนะคะแต่ว่าจริงๆอ่ะไอรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบถูกแล้วก็ดีเหมือนกันนะทุกคนเจ้าตัวเนี้ยไอก็จะใช้แบบผสมกับ พวกแชมพูปกติด้วยเหมือนกันนะคะทุกคนมันก็ฆ่าพวกเม็ดสีเหลืองได้ค่อนข้างดีแต่ว่าเจ้าตัวเมื่อกี้จะดีกว่านั่นเองนะคะทุกคนตัวนี้ก็คือรู้สึกว่าราคาจะอยู่แบบ100 200ต้นๆมันจะมีแบบขวดเล็กแล้วก็อันนี้เป็นขวดใหญ่ขวดใหญ่ก็คือจะแบบประมาณ200ประมาณนี้นะคะทุกคนแต่ว่ามันดีมากๆเหมือนกันเลยคือใครที่แบบสมมติว่าผมเริ่มเหลืองแล้วผมที่แบบเรากัดมามันก็จะเหลืองใช่ปะใช้เจ้าตัวเนี้ยเหมือนหมักไปสักประมาณ10นาที15นาทีอะไรเงี้ยผมเราก็จะกลายเป็นแบบผมที่ขาวขึ้นเลยทุกคนคือเม็ดสีเหลืองมันจะหายไปเลยอะคือไอใช้ตัวเนี้ยก่อนที่ไอจะเริ่มย้อมสีผมใหม่ไอก็จะใช้เจ้าตัวเนี้ยเหมือนฆ่าเม็ดสีเหลืองไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วผมเราก็จะแบบดูใสขึ้นทุกคนแล้วเราก็ไปลงสีใหม่มันก็จะชัดมากขึ้นนะคะตัวนี้ไอก็ชอบมากๆเลยเป็นอะไรที่ถูกแล้วก็ดีนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวนี้นะทุกคนที่ดีอ่ะมันจะมีเหมือนของ Lolane ตัวอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเป็นแชมพูแบบ แชมพูประกายสีชมพูประกายสีม่วงมีหลายสีมากๆประกายสีเทาอะไรอย่างเงี้ยคือเลือกได้ตามแบบสีผมของเราที่ทำณขณะนั้นอย่างผมอายสีชมพูอันเนี้ยค่ะคืออายจะบอกว่าอายย้อมกล่องก็จริงใช่ปะแต่ว่ามันไม่ได้ออกเป็นสีชมพูจ๋าแต่ว่าอายซื้อเจ้า Lolane Pixxel ตัวแบบนี้เลยแต่ว่าเป็นตัวเติมประกายสีชมพูอะคืออายก็ใช้ตัวนั้นมาหมักประมาณ15นาทีแล้วผมอายก็กลายเป็นสีแบบสีชมพูแบบที่ไอเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้เป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะทุกคนคือมันดีมากๆนะคะแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือถ้าเราใช้พวกแบบเติมประกายพวกนั้นนะทุกคนคือมันจะไม่ใช่สีผมเราที่ถาวรเนาะเหมือนสระไปแต่ละทีมันก็จะหายไปแต่ละทีอะไรเงี้ยแล้วถ้าเราแบบผมไม่แห้งดีเรามานอนกับหมอนอย่างเงี้ยหมอนก็จะติดสีชมพูได้นะคะคืออายก็แบบประสบพบเจอมาเรียบร้อยแล้วก็เลยแบบอยากมาเตือนทุกคนแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่คนที่ทำสีผมต้องมีนะคะก็เลือกเอาตามแบบสีผมนะตอนนั้นของเราสีเทาสีอะไรก็ไปเลือกเอาแชมพูนะตอนนั้นของเราเนาะทุกคนอันนี้มันแบบถูกแล้วก็ดีมากๆเป็นอีกหนึ่งตัวที่อยากบอกต่อนะต่อมานะคะเป็นไอเทมที่แบบถูกที่สุดแล้วก็ดีมากๆนะคะไม่มีอะไรมาโค่นตัวนี้ล้มเลยนะคะก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะทุกคนตัวนี้คือ Lolane Natura Hair Treatment for Dye and Damage นั่นเองนะคะทุกคนก็คือมันเป็นเหมือนมาสก์ผมมันเป็นแบบเขาบอกว่ามันมี Biotin Knowledge ด้วยนะคะทุกคนก็คือมันจะเป็นเนื้อแบบนี้ค่ะทุกคนเห็นไหม มันเป็นเนื้อแบบนี้ที่เราแบบควักขึ้นมาแค่นิดเดียวพอนะคะทุกคนแล้วเราก็เหมือนลงเป็นทรีทเมนต์ในการสระผมก็คือเราสระแชมพูสระครีมนวดแล้วก็มาสระเจ้าตัวนี้นะคะทุกคนคือตัวนี้ไอก็จะหมักไว้แค่ประมาณแบบ2 นาทีแค่ประมาณนี้แต่ว่าถ้ามีเวลาก็หมักนานกว่านี้ได้นะทุกคนคือมันจะช่วยทำให้ผมเรานุ่มลื่นดีมากๆเลยแต่ว่าข้อเสียของมันก็คืออย่าหมักใกล้บริเวณโคนผมมากเพราะว่าเวลาที่เราหมักใกล้บริเวณโคนผมมากอ่ะมันจะทำให้หนังศีรษะเรามันเร็วมากค่ะทุกคนคือไอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอ่ะทุกคนไอก็จะเว้นช่วงแบบเหมือนเนี่ยไว้1 นิ้วอะทุกคนแล้วไอก็จะลงทั่วๆๆๆนะคะแล้วก็มาล้างออกจะบอกว่าใช้แล้วกลิ่นหอมนุ่มผมนุ่มผมแบบเหมือนได้เกิดใหม่ทุกคนดีมากตัวนี้คือแบบ โคตรของโคตรดีเลยอะทุกคนคือบอกเลยว่าทุกคนซื้อตุนไว้ได้เลยนะคะมันดีมากๆเลยเป็นตัวที่ไอใช้มาหลายปีแล้วเป็น10 ปีแล้วทุกคนแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนใจจากเจ้าตัวนี้เลยดีมากๆมาต่อกันที่ตัวต่อมานะคะทุกคนก็คือเป็นตัวนี้นี่เลยตัวนี้คือของ Yves Rocher นะคะตัวนี้ชื่อว่า Universal Botanical Balm นั่นเองนะคะทุกคนคือมันจะเป็นเหมือน อารมณ์เวลาที่อายจะไม่ได้ใช้ตอนที่ผมเปียกนะคะทุกคนใช้กับผมแห้งเลยก็คือมันเหมือนแบบเหมือนครีมบำรุงผมเหรอก็คือเหมือนเราบีบมาใช่ไหมเนื้อมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ปะแล้วเราก็ลงที่ผมได้เลยอ่ะทุกคนเราก็แบบมาจับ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 ผมอย่างเงี้ยมันก็ช่วยบำรุงผมของเราอ่ะให้แบบ นุ่มหอมชุ่มชื้นดี แล้วก็ราคาไม่แพงแล้วก็ดีมากๆ รู้สึกว่าจะเป็นไอเทมที่หลากหลายคนน่ะแนะนำมากแล้วก็ฮือฮามากในโลกโซเชียลในทวิตเตอร์ต่างๆนะคะ เพราะว่ามันดีมากๆ เรารู้สึกว่ามันจะมีโปรโมชั่นบ่อยมากๆนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ไม่แพงนะทุกคนถูกแล้วก็ดีอีกตัวหนึ่งที่ไออยากบอกต่อเลยดีมากๆ ตัวนี้คือแบบใครที่แบบเป็นคนชอบบำรุงผมอะไรเงี้ยแนะนำเจ้าตัวนี้เลยมันดีมากๆมากันถึงตัวสุดท้ายนะคะ ทุกคนก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ นี่ตัวนี้คือ Olaplex นะคะ เป็นเบอร์ 3 นั่นเองนะคะ ทุกคนจะบอกว่ามันเป็นของแพงแพงแหละราคาสูงเลยแหละ แต่ว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนมาก เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมันช่วยกู้พวกผมเสียของไออะไม่ให้เสียอีกเลยนะไอไม่รู้เหมือนกันว่า เหมือนตัวนี้ตัวเดียวหรือเปล่าหรือว่าประสิทธิภาพของหลายๆตัว ทุกคนคือมันช่วยให้ผมอายอ่ะไม่เสียเลยจริงๆ คือไม่มีผมแตกปลายแม้แต่เส้นเดียวอ่ะทุกคนคืออายจะบำรุงตัวเนี้ยอาจจะใช้ในขั้นตอนที่แบบเหมือนอายจะชโลมน้ำเนาะลงไปที่ผมก่อนใช่ไหมคะแล้วไอก็จะใช้เจ้าตัวเนี้ยเหมือนเทลงมาที่มือเนาะแล้วก็สางไปที่ผมแล้วไอ้ก็จะใช้หวีอะหวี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 ทั่วๆนะคะ เพื่อกระจายเจ้าตัวเนี้ยเหมือนให้เต็มเต็มทุกเส้นผมอะไรอย่างงี้นะแล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ทุกคนแล้วก็ล้างออกล้างออกในที่นี้คือไอก็จะสระผมเลย มันก็คือจะช่วยบำรุงผมเราให้แบบแข็งแรง ไม่แบบพังไม่ขาดง่ายอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือไอบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่คุ้มค่าต่อการลงทุนมาก Olaplex คือดีอย่างที่เขาล่ำลือกันเลยคือซื้อมาใช้แล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแกฉันจะต้องไปตามตัวอื่นอีกปะเนี่ยคือไอใช้เบอร์3นะทุกคนอันนี้เป็นเบอร์3นะมันก็ดีมากๆเลยไอไม่รู้ว่าเบอร์อื่นอะเป็นยังไงเพราะไอก็ไม่เคยลองแต่ว่าไอลองตัวนี้แล้วไอรู้สึกว่าไอชอบมากผมไอไม่เสียเลย ผมไอแข็งแรง ผมไอไม่ค่อยหลุดร่วงเลยนะคะ ตัวนี้คือเป็นอีกหนึ่งตัวไอเทมที่แบบแนะนำเลยสำหรับคนที่ทำสีผม มีอีกหนึ่งตัวที่ไม่ได้มีในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวไอจะขึ้นไว้ให้ตื้อดึงตัวนี้นะคะ ทุกคนคือตัวนี้เป็นของ Lolane มันเป็นน้ำมันเนาะทุกคนคือไอจะบอกว่าตัวเนี้ยมันดีมากๆคือไอใช้มาประมาณ 2 ปีแล้วนะคะไอจะใช้ตอนที่แบบเหมือนผมไอกำลังหมาดๆคือไอก็ไม่รู้ไอใช้ถูกหรือเปล่านะแต่ไอที่แบบผมไอหมาดๆใช่ไหมทุกคนแล้วแบบมันจะหวีแล้วไอจะรู้สึกว่ามันจะพันกันอะไอก็จะใช้น้ำมันกดๆมาใช่ป่ะแล้วก็ชโลมที่มืออย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆแบบว่านวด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 ทั่วทั่วผมอะไรเงี้ยทุกคนแล้วทิ้งไว้พักหนึ่งผมมันก็จะแบบลื่นแบบลื่นแบบแค่เป่าพัดลมอะทุกคนผมก็แบบลื่นไม่พันกันแล้วอะคือไอก็รู้สึกว่ามันดีมากแล้วอย่างหนึ่งคือมันถูกมากๆนะคะทุกคนอันนั้นคือแนะนำว่าให้ทุกคนมีเลยเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนอีกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วทุกตัวที่ไอรีวิววันนี้เป็นไอเทมที่กู้ผมเสียของไอได้แบบดีมากๆ ช่วยทำให้แบบผมที่ทำสีอะคงทนอยู่นานแล้วก็ไม่เสียสุขภาพดี เป็นไอเทมที่คนที่ทำสีผมต้องมีเลย และนี่นะคะก็เป็นไอเทมทั้งหมดที่ไอใช้นะคะ จะบอกว่ามันดีมากๆเลยแต่ละตัวคือถ้าทุกคนอยากรู้อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไอที่ใต้คลิปได้นะคะ ส่วนใครที่แบบอยากให้ไอทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไอได้ใต้คลิปได้เช่นกันนะคะ วันนี้ไอก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย